งานเพลงที่มียอดวิวเยอะกว่าเพลงของเบิ้ลปทุมราชรวมกัน ห้าหก เพลงเลยครับ <laughs> ใช่ เป็นเพลงประกอบละครทางช่องสามครับ แต่งเองร้องเองได้ ห้าร้อยกว่าล้าน <laughs> เออโคตรเก่งเลยเบอร์หนึ่งของประเทศจริงๆเลยก้องห้วยไร่ <laughs> ใช่
กูเบาๆหน่อย
ใช่ คำแก้วจ๋า
มีแต่คำม่วงเนี่ยนางสามสี่คนคำม่วงมันคำแก้ว
คำไหนก่อน
คำม่วง
คำม่วงใช่บ้านไหน น่ารักมากเลยนะครับยิ่งเห็นแฟนเพลงของพวกเรา นั่งโกรธโปรดเกตเปรตเหมือนมาดูลิงแบบนี้มันมีความประทับใจมีความสุขจริงๆนะครับผม เอางี้แล้วกันครับก่อนที่ผมจะร้องผลงานเพลงต่อไปส่งเสียงดังๆให้ชุ่มฉ่ำหัวใจสักทีหน่อยฮะ
คือยังว่าประซุ่มอสมหมู่บ้านเนี่ย
เออ คือจะกระเจ้ากินไปไปฟุ้งไปหาเสียงอะนะนั่งมันมีชีวิตจิตใจปันในสิบเวลาเรากูสิเมื่อเลย เอาพอเป็นหยัง ผมร้องเพลงออกไปผมเชื่อว่าพี่น้องต้องน้ำตาแตกอะฮะเสียงก็ดีอ่า บ่มีหยัง มาพังทลายความเตะปากเป็นหยัง แม้ดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม โอ้ยจะเป็นกูบ่มวนมากูจากเมื่อเลย นี่ว่าคำว่ามานั่งเบิ่งปั่นเบิ่งหมอลำ คำว่าหักเกิดขึ้น ห่วยเอาแม่เอาแม่พี่เข้าแล้วได้ขนาดเอาแม่เอาแม่ คำว่าหัก ครับ แฟนๆฝั่งนี้มือนุ่มมากเลยนะครับแต่ว่าฝั่งนั้นมือหยามากผมว่านึกมือนึกว่ามือกับแก้ บ่มีหยัง มึงเบิ่งนี่มึงนี่มึงนี่ เคยเดี๋ยวเอา ข่อยเคยท่วงหีเจ้าบ่ อ๋อเจ้าท่วงมอไซค์นึกว่าท่วงหำข่อย เบิ้ลการเล่นดนตรีมันสิมีจังหวะที่มันให้นักร้องร้องแล้วดนตรีเขาสี drop ลงมึงเป่าแม่งตลอดทั้งเพลงบ่ได้มึงเข้าใจบ่
วันนี้เราเล่นชั่วโมงครึ่งนะชั่วโมงครึ่ง เราเล่นชั่วโมงครึ่งเพราะว่าระเบียบก็จะไม่ได้เล่นเดี๋ยว
เอา อย่ามาเบิดเวลาล่ะ
อีกห้าสิบนาที
โอ้ กระซ้ำเก่าหรอวะเบิดบ่เบิดกระซ้ำเก่าดอก เป็นจังไหนมาปิกนิกกันบ่คือจังมานั่งเบิ่งครับปั่นเบิ่งลิงแท้ครับ
ผมรู้ว่า ท่านมา รอดูเต่าเน่า
เฮ้ยล้ำล้ำล้ำ ไอ้น้องดีแล้วมา พี่น้องอย่าประมาทครับ
พี่น้องโคราชมา มากมาย
โคราชเขาฟังลิเกหรือเปล่า
หรือโคราชฟังลิเก ของเมืองไทย หรือฟังโนราภาคใต้ผมก็ร้องเป็น
น้อง ลิเกมาปะล่ะ สวัสดี แฟนๆ ผู้มานั่งเบิ่งป่านเบิ่งลิงกัง ก้องห้วยไร่ เห็นแล้วซึ้งน้ำใจจัง
เอ้ยสลัง
ถ้าอยากจะนั่งทำไมไม่นั่งอยู่เฮียน
เขาแค่
ไม่
ปูสาดแล้วเลยตรงนั้น
ปูสาด
ถ้ามี ถ้ามีเก้าอี้ คงจะนั่ง เหมือนอยู่เรือน เอาลิเกตาย
นี่เคยแม่งมาเต้ยเดี๋ยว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  ลิเก โอ้มาพี่มาพี่น้าแม่นมาแม่นมาแม่ลิเกไม่มีเต้ยใช่ไหม มีป่ะ เอามีเหรอเอาเต้ยเอาลิเกเต้ยกับเต้ยเอา ถ้าไอ้หน้าไม่น้องนางเอ
คนละเตยคนละเตยคนละเตย
ย สิมีใจให้เจ้าแน่บ่นอ ถ้าไอ้รูปล้อน ตั้งใจร้องดีกว่า
พอจบไม่จะเพลง
มาขออนุญาตร้องเพลงพิเศษเป็นเพลงผลงานเพลง
ครับผมอาจารย์ยาบายลิเกเฮา
ผลเป็นผลงานเพลงเพื่อชีวิตพิเศษให้กับแฟนๆทุกคนโดยเฉพาะลูกผู้ชายที่ต่อสู้เพื่อครอบครัวจัดไปครับ